Altcoin season มาแล้วครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาเช็คกันนะครับว่าตอนนี้เราถึงช่วง Altcoin season แล้วหรือยังนะครับแล้วประเด็นสำคัญอะไรที่จะส่งผลกระทบกับทั้ง Chain Ethereum นะครับรวมถึง Bitcoin และก็ตัวของเหรียญ Altcoin อื่นๆ ที่กำลังจะตามมาหลังจากนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราเข้าถึงช่วง Altcoin season แล้ว อะไรจะเกิดขึ้น และประเด็นสำคัญอะไรที่จะผลักดันและหนุน Cryptocurrency ขึ้นหลังจากนี้เอง ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดที่อยู่ในช่วงปลายแถวแล้วนะฮะเราลองมาดูกันที่ณตอนนี้เลยนะครับ อันแรกเลยผมจะให้มาดูที่ตัวของ Altcoin Season Chart นะครับ เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้ตัวเลขขึ้นมาถึงระดับ แปดสิบหก แล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งถือว่าเกินระดับ เจ็ดสิบห้า ถ้าเกิดว่าตัวของกราฟนะครับขึ้นมาเกินระดับ เจ็ดสิบห้า แล้วเนี่ยเข้ากับว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วง Altcoin Season เป็นที่เรียบร้อย ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ที่ใครที่ถือตัวของ altcoin มาเนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่าถือตั้งแต่ สาม เดือนที่แล้วหรือ สอง เดือนที่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาในระดับประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับใครที่เข้าถือ แต่คลิปนี้นะครับเราไม่ได้เป็นการชักชวนชักชวนนะครับในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเพิ่มเติมสำหรับตัวของ altcoin season ว่าเออตอนนี้ ถึงระดับที่เป็นปลายแถวแล้วหรือยังนะครับเอ่อปลายทางใกล้จะจบสิ้นสุด season แล้วหรือยังหรือว่าเป็นต้นทางนะครับเราต้องมาดูที่ตัวของ Bitcoin Dominance กันเพิ่มเติมด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นผมอยากให้ดูตัวของเอ่อกราฟตรงนี้นิดนึงนะครับว่าถ้าเราสังเกตที่ตัวของกราฟตอนนี้เนี่ย แน่นอนแหละนะครับในช่วงปีเอ่อสองพันยี่สิบสี่นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ Altcoin Season ก็เคยมีการขึ้นมาถึงในระดับที่พัมขึ้นมาในระดับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นที่เรียบร้อยในช่วงก่อนหน้านี้เนาะปี สองห้าหกสอง ครับนะเราจะเห็นว่าโอเคนะครับ มีการปรับตัวขึ้นมาถึง เจ็ดสิบห้า แล้วก็ร่วงลงมาขึ้นมาถึง เจ็ดสิบห้า แล้วก็ร่วงลงมาณวันนี้ก็ขึ้นเกิน เจ็ดสิบห้า แล้วก็มีแนวโน้มที่จะโอกาสที่จะร่วงลงมาเนาะ แต่ทีนี้ครับมีโอกาสไหมที่เขาจะสามารถไปได้ไกลมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา ผมต้องบอกก่อนว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเราไม่ได้มีในเรื่องของโอ้โหกองทุน อี ที เอฟ ต่างๆนะครับที่เข้ามาลงทุนในตัวของ Bitcoin รวมถึง MicroStrategy ด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ก็มีการ ปรับนะครับเข้าซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นอีกแล้วด้วยนะครับรวมถึงเริ่มกระจายตัวไปยัง asset อื่นๆ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าไม่ได้มีรายใหญ่เข้ามาเล่นนะครับไม่ได้มีรายใหญ่เข้ามาร่วมเล่นเกมนี้กับเรานะครับแต่ณวันนี้เนี่ยมีรายใหญ่จำนวนมากครับเข้าไปถึงช่วงถึงของรัฐบาลเลยโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับณณปัจจุบันก็มีการเข้ามาแทรกแซงมากถึงมากที่สุดเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงในวงการคริปโตเคอเรนซีณปัจจุบันนี้เลย ทีนี้เราจะเห็นว่าแท่งเนี่ยค่อนข้างเป็นแท่งยาวมากค่อนข้างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วนะ ด้วยความที่เป็นแท่งที่รุนแรงเนี่ยนั่นบ่งบอกถึงมี volume ของ Market Cap ที่ใส่เข้ามาเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะในช่วงล่าสุดที่ผ่านมานะส่วนตัวผมมองว่าอยากให้ ให้จับตาดูหลังจากวันที่ ยี่สิบ นิดหนึ่งเพราะว่าทรัมป์เนี่ยนะครับเมื่อเขาได้เป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยจะต้องส่งผลกระทบกับข่าวดีอีกค่อนข้างเยอะนะถ้าเรามองในเรื่องของโอเคลองตัดเรื่องของ fundamental ออกแล้วมองไปที่เรื่องของกระแส วันนี้เราถามว่ากระแสของคริปโตเคอเรนซีอยู่ในกระแสที่ดีแล้วหรือยัง ส่วนตัวผมมองว่าตอนนี้อยู่ในเชิงบวกนะสำหรับกระแสคริปโตเคอเรนซีตอนนี้คือเริ่มมีผู้คนเข้ามาเข้าหามากขึ้นละ แต่กระแสไหนล่ะครับที่ยังไม่เข้ามาถึงนะครับ กระแสนั้นก็คือรัฐบาลเริ่มต้นแล้ว อ่าแน่นอนครับเราอาจจะได้ยินว่ารัฐบาลเนี่ยเข้ามา สนับสนุนในภาคส่วนของคริปโตเคอเรนซีแต่อย่าลืมนะครับว่าวันที่ ยี่สิบทรัมป์ถึงจะสามารถดำรงตำแหน่งได้อย่างเต็มที่และจัดได้ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาพูดไว้ในนโยบาย รวมถึงจริง ๆ แล้วเขาก็เริ่มมีการดำเนินบางส่วนแล้วเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งจริง ๆ ซึ่งช็อตนั้นนะครับเป็นช็อตที่เรายังไม่เคยเห็น นะครับช็อตที่เราเคยเห็นคือช็อตที่รัฐบาลยังไม่ได้มาร่วมด้วยนะครับ รวมถึงรายย่อยเราก็มาเข้ามาเข้าซื้อกันเองเป็น Market Cap จากรายย่อย แล้วก็รวมถึงรายใหญ่บางส่วน แต่ณวันนี้นะครับมีรายใหญ่เข้ามาเล่นซะส่วนใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นพวกกองทุนรัฐบาลต่างๆนะครับ ซึ่งในภาพนั้นเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนนะได้ลองดูว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริง เราถือว่าเป็นผู้ร่วมสถานการณ์เดียวกันเนี่ย อะไรที่จะเกิดขึ้น ตัวเลข altcoin season ตรงนี้อาจจะขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูนะในช่วงล่าสุดที่ผ่านมานี่เลย ทีนี้เราไปดูกันที่ตัวของ Bitcoin Dominance นิดหนึ่งฮะอ่าวันนี้ได้หลุดเรียบร้อยแล้วนะครับ Bitcoin Dominance นะครับจะเป็นเอ่อจะเป็นตัวของ Market Cap นะครับที่เอามาหารนะกับตัวของ Bitcoin นะปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ Bitcoin Dominance เนี่ยมีการปรับตัวเทลงมา เหรียญ altcoin ต่างๆนะครับจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นไปเลยหลังจากนั้น ซึ่งตอนนี้นะครับเมื่อวันก่อนนะเมื่อวันที่เอ่อเรียกว่าวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่สองเนี่ยราคาเริ่มมีการเจาะเบรกนะครับโซน support line ตรงนี้เรียบร้อย แต่ว่าณวันนี้ครับมีการเทตัวลงมาแล้ว ถ้าเราไปดูนะครับพวกเหรียญเอาคอยอื่นๆ ยกผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่น Polkadot แล้วกัน Polkadot เมื่อวันก่อนนะครับมีการเทลงมาเนาะแล้วก็พร้ำกลับขึ้นไป เพราะว่าอาจจะมีกระแสข่าวลบของคริปโตระยะสั้นนะครับแล้วก็ปรับตัวเด้งขึ้นไปเนาะไบเดนนะเป็นข่าวของไบเดนแล้วกันว่าไบเดนมีการจ่อที่จะทำอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเหรียญคริปโตนะครับในทางของสหรัฐ เพราะว่าได้มีการโยกไปยัง Coin Coinbase สิ่งที่ผมจะบอกเลยคืออาจจะเป็นการ support สนับสนุนกันในเบื้องหลังก็ได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าไบเดนนะครับจะทำการเทขายก่อนที่เขาจะออกเนี่ยโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ก็ต้องระวังไว้นะครับ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่น่าจะเกิดขึ้น แต่ให้ระมัดระวังไว้เพราะว่าหลังๆไบเดนก็ชักเริ่มแปลกๆแล้วจริงไหมทั้งในเรื่องของการกระซิบเข้าไปบอกให้เขาโจมตีกันเนี่ยก่อนที่จะจะออกใช่ไหมครับ เพราะว่าเท้าความนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคของไบเดนเองก็แค้นทรัมป์นิดนึงนะฮะตอนช่วงที่ช่วงโควิด สิบเก้า ต่างๆเนาะทรัมป์ได้มีการพิมพ์เงินออกมาค่อนข้างเยอะนะทำให้หนี้สหรัฐเนี่ยค่อนข้างสูงเลย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายมายังยุคของไบเดนพอดี ทีนี้ผู้คนก็คิดว่าโอ้โหรัฐบาลของไบเดนเนี่ยนะครับทำการเอ่อทำให้สหรัฐเป็นหนี้เยอะ อ่ะก็อาจจะเป็นความแค้นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ก็หวังว่าเขาจะไม่เอาอะไรมายุ่งเกี่ยวนะครับกับกับณปัจจุบันนะครับเอ่อที่ทรัมป์กำลังดำเนินอยู่ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนั่นเองครับอ่ะโอเค Bitcoin Dominance นะครับได้มีการเทตัวลงมาแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าโอเค Ethereum เองเนี่ยก็เริ่มมีการพัมปรับตัวแข็งค่าสูงขึ้นนะครับ รวมถึง Polkadot เองด้วยเช่นกัน ทีนี้เราเราดูเพิ่มเติมกันสำหรับ Ethereum นะ ส่วนตัวเนี่ยผมเห็นแล้วว่า ถ้าเราเทรดพวกของกราฟ breakout จริงๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นเลยว่าตอนนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เขาปรับตัวขึ้นไปสัมผัสแล้วก็ร่วงนะ แต่ครั้งนี้นะครับเป็นการขึ้นมาสัมผัสแล้วเริ่มซึมครับ มีหลายครั้งนะครับที่เขาก็เริ่มซึมแล้วก็ไม่ผ่านจริงไหมแต่ถ้ากราฟเริ่มซึมอยู่ที่บริเวณเหนือโซนต้านเนี่ยยืนเหนือ สามพันหกร้อยสี่สิบหก เหรียญนี้ได้นานๆเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่านี่แหละเป็นจังหวะสะสมแรงเพื่อขึ้นต่อนะครับ กราฟนะครับมีการขึ้นมาถึงระดับ สามพันหกร้อยสี่สิบหก เหรียญตั้งแต่ทรัมป์ยังไม่ได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแบบ full function ถ้าพี่ทรัมป์เราได้เป็นจริงเนี่ย อะไรที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเราคงรู้รับทราบกันดีแล้วล่ะเราจะได้เห็นร่วมกันเพราะผมบอกเลยนะว่าแต่ละคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่า เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆนะครับสำหรับยุคสมัยของ Bitcoin เลย ทีนี้นะฮะเรามาดูข่าวสารกันเพิ่มเติมอีกนะครับในในฝ้าของนี่ครับอย่างจากเหรียญหลายๆเหรียญนะเราจะสังเกตเห็นเลยว่าเหรียญ altcoin นะครับหลายๆเหรียญเลยมีการทำ performance ค่อนข้างดีนะดีกว่า Bitcoin นะครับในช่วง สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเลย Ethereum นะครับมีการปรับตัวค่อนข้าง work นะครับ Ethereum ปรับตัวเนี่ยสูงขึ้นมานะในในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาหลังจากที่ Bitcoin เริ่มมีการซึมๆนะไม่ได้วิ่งมากนะครับเหรียญที่มีการโหปรับตัวเด้งขึ้นสูงนะครับวันนี้ก็มีโอ้โห โอ เค บี ก็มีนะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้น นะ ที อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงเหรียญอื่นๆด้วย Polkadot ติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหเมื่อวันก่อนนะขึ้นไปถึงระดับสิบกว่าเหรียญผมคิดว่าจะเบรกไปสิบเอ็ดแล้วนะย่อกลับมานะไม่เป็นไรนะครับย่อเพื่อไปต่อก็ถือว่า work นะโอเค เราดูกันเพิ่มเติมอีกนะครับในช่วง ห้าสิบนะครับห้าสิบบิตเอ่อห้าสิบคริปโตเคอเรนซีนะครับในช่วงเก้าสิบวันที่ผ่านมาเหรียญไหนนะครับเป็นเหรียญที่ทำ performance ได้ดีมากที่สุดในช่วงเก้าสิบวันที่ผ่านมาเลยโอเคครับอย่างที่เราเห็นกันนะเราจะเห็นสังเกตเห็นมีหลายเหรียญนะที่มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นค่อนข้างดีนะเอออย่างอย่าง Bitcoin เราเองเนี่ยขึ้นมาถึงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับนะในช่วงเก้าสิบวันที่ผ่านมาซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เข้าถือ Bitcoin จริงๆเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ไม่น้อยไม่น้อยนะครับส่วน Dogecoin นะครับโอ้โหเหรียญหมาของเรานะครับ สามร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ แอล เอ็ม สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Sui เนี่ยครับ สามร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี นี่ม้ามืดนะครับมาหลังจากที่มีการปลดล็อกเรื่องของเอ่อสิ่งที่เป็น pain ของ เอ็กซ์ อาร์ พี มาอย่างยาวนานนะครับก็หลังจากปลดตรงนั้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาถึงระดับ สามร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามเด้งกันเหนาะๆเลยนะครับ เรามาดู Polkadot เรานิดนึงนี่ Polkadot เรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไหนนี่เราเข้า Polkadot ไปใช่ไหม Solana Solana เรา มี โอ พี หนึ่ง เด้งนะ โอ พี อย่างน้อยได้ หนึ่ง เด้ง โอ พี เรา หนึ่ง เด้งนะครับ Solana เก้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย่อมาจริงๆ Solana เนี่ยขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่มีการปรับตัวย่อลงมานะ อ่ะ โอเคนะครับ ชิบะคอยนะ ชิบะคอยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ยินชื่อนี้มานานก็ขึ้นมาถึง หนึ่งจุดหนึ่ง เด้งกว่าเลยนะครับ ก็เป็นเป็นเหรียญหนึ่งที่เราเคยมีความผูกพันกันในอดีตนะ ทีนี้เราเราดูกันอีกนิดนะครับสำหรับตัวของ ข่าวสารกันนะครับใน Altcoin Daily นะครับ ตอนนี้เนี่ย MicroStrategy นะครับได้มีการเข้าซื้อเพิ่มนะครับอีก หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บี ที ซี นะครับซึ่งเป็นมูลค่านะครับ หนึ่งจุดห้า billion ดอลลาร์เลย ซึ่งตอนนี้นะครับสำหรับ MicroStrategy นะครับได้มีการถือครอง Cryptocurrency รวมทั้งหมดนะครับ สี่แสนสองพันหนึ่งร้อย บี ที ซี เมื่อเทียบกับตัวของ รัฐบาลนะที่มีการอัดเข้าซื้อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอยากจะเข้าซื้อถึง หนึ่ง ล้าน บี ที ซี เลยทีเดียว ซึ่ง ไมเคิล สเรเยอร์นะครับ จาก MicroStrategy เนี่ยก็ได้มีการทำกำไรนะครับ MicroStrategy ทำกำไรไปกว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญ ดอลลาร์นะครับต่อวันเลยนะในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาด้วยจนถึงตอนนี้ถ้า Bitcoin ปรับตัวแข็งค่าขึ้นอีกนะครับก็ไม่พ้นนะครับ MicroStrategy แน่นอนอืม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับแล้วก็เอาคอยตัวอื่นด้วยเช่นกันนะครับอีกกระแสข่าวหนึ่งเลยครับไม่พูดไม่ได้เลยนะครับทรัมป์นะครับได้มีการเลือกประธาน เซ็กซ์ นะครับขึ้นมานะครับไปร่วมมือกับ Ondo นะครับ Ondo นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่ทำงานร่วมกับ BlackRock เอ่อ Security นะครับซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะเกี่ยวกับ Cryptocurrency รวมถึงฟังก์ชันอื่นๆด้วย ซึ่งถือว่าประเด็นนี้ฮะ เป็นประเด็นที่ทรัมป์เริ่มมีการเคลื่อนตัวบางอย่างแล้วนะครับในในการที่จะเข้ามา ดูแลนะครับหรือว่า สนับสนุนเกี่ยวกับ Cryptocurrency มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับรวมถึง Solana เองนะครับอ่า Solana เป็น chain หนึ่งนะที่ต้องบอกว่าใครที่แบบว่าชื่นชอบ เอ็น เอฟ ที นะตอนนี้ Solana เขาได้มี partner แล้วนะครับก็คือ BitCrunch นะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับด้านของ เอ ไอ ในการตรวจสอบด้านของ Cryptocurrency ด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง ตัวของ BitCrunch เนี่ยทำในด้านของ เอ ไอ เอ็น เอฟ ที ซึ่งตอนนี้ครับเขาได้มาเข้าร่วมกับ Solana Ecosystem นะครับคือก่อนหน้านี้ Solana อาจจะได้มีข่าวลบบ้างนะครับในช่วงล่าสุดที่ผ่านมานะเกี่ยวกับเรื่องของการหยุด Steam ฟังก์ชัน Steam นะครับใน Solana ซึ่งแต่ถ้าเรามองไปที่ภาพรวมนะ Solana จริงๆแล้วเขาเป็น ตัวของเหรียญหนึ่งเลยนะครับที่มีการทำ transaction ที่เร็วกว่าค่าแก๊สที่ถูกมากนะครับถูกกว่า Ethereum แล้วก็รวดเร็วกว่า Ethereum นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า Ethereum ไม่ดีนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวล่วงกันหมด <laughs> แต่ต้องบอกกันว่า Ethereum ดีนะครับเขาก็กำลังพัฒนาแต่ Solana เนี่ยเขาตามมานะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ Ethereum กำลังแก้ไขอยู่ นะครับซึ่งนั่นเลยทำให้ตัวของเหรียญ Solana เนี่ยได้มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับในช่วงที่ผ่านมาเราดูเราดูเหรียญ Solana กันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีย่อด้วยนะ Solana ก่อนหน้านี้นะครับซึมเนาะคือถ้าเกิดว่า Solana sideway อยู่แบบนี้สักพักผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับในการที่สะสมของเพื่อไปต่อนะครับ Solana ส่วนตัวผมผมเองส่วนตัวก็ถือนะแต่ไม่ได้ชักชวนพี่ๆเพื่อนเข้าถือแต่อย่างใดเนาะคือส่วนตัวผมแค่ sharing นะครับผมทีนี้ถ้าพูดถึงเลยคือโอเคนะครับราคาของเหรียญ Solana เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากนะครับอยู่ที่ แปดพัน เก้าพัน บาทเนาะ เมื่อเทียบกับ Ethereum ที่อยู่ในระดับโอ้โหเท่าไหร่ครับเป็นแสนนะฮะ ซึ่งหลายเท่าครับ ส่วนต่างครับของ Market Cap ของระหว่างเปรียบเทียบนะ Market Cap ของ Solana กับ Market Cap ของ Ethereum เนี่ยต่างกันเป็นโอ้โหหลักหลายสิบเท่านะครับนะสำหรับ เป็น เอ่อคือตัวของ Ethereum เลยนะครับซึ่งซึ่งถือว่าต่างมากนะแต่ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานี้เนี่ยฮะ Solana ก็ได้ดึง Market Cap ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงล่าสุดที่ผ่านมาเพราะว่าในอนาคตผมมองว่าเหรียญตัวนี้ก็อนาคตไกลนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทที่ทำงานจริงรวมถึงมีการ develop ที่ค่อนข้างชาญฉลาดนะครับแล้วก็ค่าแก๊สถูก ผู้คนนะครับจะเริ่มมีการเข้าเลือกใช้ Product มากขึ้น ในอดีตเราอาจจะมี Ethereum นะครับมี Bitcoin Ripple นะครับใน transaction ในอดีตนั่นนั่นเป็นรุ่นยุคบุกเบิกแรกๆเลยซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี Solana นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนวงการคริปโตเคอเรนซีอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องมาติดตามดูกันตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่เพื่อนรักทองคำของเรากันมากขึ้นนะครับทองคำตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาเนาะเขาค่อนข้างนิ่งนะครับอาจจะเป็นการรอคอยนะครับสำหรับข่าว เอ ดี พี Non-Farm หรือไม่นะครับเราก็ต้องลุ้นดูกันตรงนี้นิดหนึ่งแต่ว่าถ้าภาพรวมนะครับหากว่าตัวของ ทองนะครับสามารถหลุดแนวรับเส้นเฉียงนี้ได้ผมมองว่าวันนี้ก็ไหลลงยาวๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาดันปรับตัวแข็งค่าขึ้นเบรกอาจจะเป็นเพราะข่าว เอ ดี พี Non-Farm ในช่วงสองทุ่มกว่าๆวันนี้ได้หรือไม่นะครับ วันนี้มีปฏิทินเศรษฐกิจนะครับในช่วงสองทุ่มสี่สิบห้านะครับจะมีเอ่อสามทุ่มสี่สิบห้านะครับขออภัยจะมี พี เอ็ม ไอ นะครับภาคการผลิตด้วยนะครับจัดซื้อแต่ว่าตัวของสองทุ่มสิบห้านะครับจะมี เอ ดี พี Non-Farm ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงหลังนะครับตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมีการปรับตัวชะลอลงไปบ้างนะครับชะลอตัวลงไปบ้างก็ก็ต้องติดตามดูตรงนี้กันเพิ่มเติมเนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะวันนี้ ในช่วงวันพรุ่งนี้อีกนะครับจะมีคำกล่าวของโพเวลซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับส่วนตัวมุมมองและก็มุมมองของนักวิเคราะห์นะครับมองว่าเฟดมีโอกาสที่จะทำการหั่นลดอัตราดอกเบี้ยต่อ นะครับในช่วงหลังจากนี้ด้วยนะที่เฟดกำลังจะประกาศนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าการจ้างงานจะชะลอตัวนะครับมันค่อนข้าง drop เลยซึ่งก็เป็นความกังวลของนักลงทุนด้วยนะครับว่าเออเฟดจะทำการชะลอในเรื่องของการลดดอกเบี้ยไปก่อนหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเฟดเนี่ยก็ค่อนข้างเป้าหมายชัดเจนนะครับในการลดอัตราดอกเบี้ยต่อเพราะว่าระดับเงินเฟ้อเนี่ยตอนนี้มันสูงมากนะครับเอ่อเงิน ดอกเบี้ยสูงมากนะครับ แต่เงินเฟ้อเนี่ยลงมาใกล้ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แต่เพียงแต่จุดหนึ่งที่ติดอยู่นะครับ เป็นแผลของสหรัฐตอนนี้คือดอกเบี้ยสูงเกินไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าเฟดจะทำการ confirm และทองคำนะครับ ถ้าเฟดมีการทำการลดอัตราดอกเบี้ยอีกก็ส่งผลให้เกิดแรงหนุนทองคำระยะสั้นนะครับ แต่ภาพรวมก็อยู่ในแนวโน้มที่ที่ดีนะครับผมโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับนะใครที่อยากที่จะเข้ามาเรียนรู้ด้านการเทรด อยากเริ่มต้นเทรด อยากฝึกเอาชื่นชมนะครับ ทุกคนที่อยากที่จะประสบความสำเร็จในด้านของการเทรดนะก็ใครที่อยากที่จะมาเริ่มต้นเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมกันโมซาร์ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับเทรดคริปโตเคอเรนซีเทรดทองคำนะครับให้สนุกนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ